มาอัปเดตบักพริกพี่น้อง ตั้งทีรีเลยบัดนี้เป็นจั่งใด งามคือฉันนี่ล่ะ เห็นว่าฉันผู้ขี้คร้านก็ได้ เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ เออ พุ้นน่ะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด สัว แต่อันนี้ได้ลิออกนะคะ ลิยอดออกเบิดเลยเด้อเนี่ย แต่นางก็โอเคอยู่เด้ นางป่งขึ้นมาอยู่ บักเขือ บักเขือ เพี้ย งามคู่หม่อง อันนั้นบักไอ้มะระ จักอันไหนนก จักอันไหนบ่นกเด้อพุ้น อันนี้บักพริกมีแต่ก่อนอันนั้นแล้วพี่น้อง บักพริกเทสโก้ อันนี้ ซื้อเขาเบิดละ เออ เพาะบ่เป็นก็เลยซื้อเขา เออ เดี๋ยวจะไปหาไม้มาสักนี่ มะระปลูกสบายสบาย โอ้ย นี่ เด็ดสมอเล่หนึ่งต้น มันบ่แม่นความผิดแม่ค้าเด้อ ความผิดฉันเอง เพราะว่าฉันบ่ได้เอาปลูกนะคะ เออ เบิ่งบักพริกฉัน ถ้าซื้อโลดสัว โลละ 3 บาท <laughs> เนี่ย คันออกหน่วยเนี่ย ให้กินฟรีๆ เออ <laughs> เพี้ย เฮ้ย สะออนต้นบักพริกตั้งที่รี่อยู่ ป๊าดโถ พุ้นน่ะ ป๊าดโถ มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง เออ ไป ลุ้นกันต่อไป